เปิดเรื่องมาก็พีคเลยนะ เกือบไม่ได้เห็นกาบี้ในสนามวอลเลย์แล้วอะคือแบบ
อ้าวทำไมอะคะ
นางลองมาเยอะมาก ว่ายน้ำสี่ปี เทนนิสอีกตั้ง เก้า ปี
เก้า ปี
โห เก้า ปีเลยเหรอ
ใช่ และยังเคยเตะบอลอีก นี่มันสายสปอร์ตตัวแม่ชัดๆ เกือบจะเป็นนักกีฬาทุกประเภทแล้วไหมเนี่ย
ใช่เลยค่ะ เป็นสาย active มาแต่เด็กเลย แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ มาตอนอายุ สิบสี่ ที่เริ่มเล่นวอลเลย์บอล
อ๋อ ตอน สิบสี่
ใช่ค่ะ ซึ่งเหตุผลเนี่ยน่ารักมากเลย คือแค่อยากอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนแค่นั้นเอง ไม่ได้คิดไกลถึงขั้นจะเป็นนักกีฬาอาชีพเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
อ้าว แค่นั้นเองเหรอ นึกว่ามี passion อะไร
ตอนแรกก็แค่นั้นเลยค่ะ
แต่แต่แต่มีเรื่องแบบช็อต feel สุดๆ คือเคยไปคัดตัวกับสโมสรดังในบราซิลมีนัสเทนนิสคลับใช่ป่ะ แล้วโดนปฏิเสธน่ะ
ใช่ค่ะ โดนปฏิเสธ
เหตุผลคือตัวเตี้ยไป เดี๋ยว กาบี้เนี่ยนะ ที่สูง ร้อยแปดสิบ เซนเนี่ยนะ เขาบอกเตี้ย จริงดิ ไม่เชื่อ
อืม จริงค่ะ ตอนนั้นก็สูงประมาณนี้แหละ แต่การโดนปฏิเสธเพราะเรื่องส่วนสูงนี่แหละ กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
อ๋อเหรอ เหรอ
กาบี้เคยให้สัมภาษณ์เองเลยค่ะว่า มันทำให้เขาต้องพยายามมากกว่าคนอื่น แบบคูณสองคูณสามเลย
โห
ใช้คำเปรียบเปรยว่าต้องพายเรือหนักกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่น ๆ เลยค่ะ
โห นึกภาพออกเลยอะพายเรือหนักกว่า มันไม่ใช่แค่ซ้อมหนักพื้นแน่ ๆ ใช่ป่ะ
ถูกต้องค่ะ มันลึกกว่านั้น คือต้องไปพัฒนาทักษะอื่นมาชดเชย จุดที่เอ่อคิดว่าเป็นด้อย ต้องฟิตร่างกายหนักมากเพื่อให้กระโดดได้สูงขึ้น
อืมอืม
ต้องอ่านเกมให้ออกอ่านขาด ต้องมีวินัยในการดูแลตัวเองสุดๆ เพื่อพิสูจน์ว่าส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เรื่องนี้เหมือนเป็นแรงฮึดสำคัญที่สร้างกาบี้เวอร์ชันนี้ขึ้นมาเลย
สุดยอด พอได้โอกาสกับสโมสรแมคเคนซี่ แววก็มาเลยดิ อายุ สิบหก ก็ turn pro แล้ว เร็วเวอร์
ใช่ค่ะ เร็วมาก
แถมกวาดรางวัลตั้งแต่เด็กเลยนะ ทั้ง Best Spiker ยุวชนโลกนี้ Top Scorer อีก ปังไม่ไหว
แล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่เร็วมากค่ะ ตอนอายุแค่ สิบเก้า เอง
ฮะ สิบเก้า
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าทึ่งคือการยืนระยะในระดับท็อปได้นานขนาดนี้ ผลงานกับทีมชาติบราซิลนี่คือสม่ำเสมอสุดๆ ค่ะ กวาดเหรียญมาเพียบ
ใช่ใช่ เห็น list รางวัลแล้วแบบ โหดมาก
คือถ้าดูในภาพรวมนะ ทั้งเหรียญโอลิมปิกก็มี เงินที่โตเกียว ทองแดงปารีสล่าสุด เหรียญชิงแชมป์โลกก็มี เงินปี สองพันยี่สิบสอง ทองแดง สองพันสิบสี่
อื้อหือ
แชมป์ World Grand Prix อีก สาม สมัยซ้อนแล้วยังมีเหรียญเงิน Nations League อีก สี่ ครั้ง คือติดท็อปตลอดอะค่ะ
ไม่ใช่แค่ติด top ธรรมดา คือเข้าชิงตลอด และที่โหดสุดในระดับทวีปคืออะไรนะ แชมป์อเมริกาใต้ สี่ สมัยติด แถม เอ็ม วี พี ทุกครั้ง นี่มันตัวแบกของจริง
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและความสม่ำเสมอที่มีต่อทีมชาติมาก ๆ ส่วนในระดับสโมสรก็ไม่น้อยหน้าเลย ครองความยิ่งใหญ่ในลีกบ้านเกิด
กับทีมไหนนะดัง ๆ เลย
กับทีมอย่าง Unilever หรือ Minas นี่คือคว้าแชมป์ลีกไป หก สมัย แชมป์สโมสรอเมริกาใต้อีก ห้า สมัย คือเป็นยุคทองของเขาในบราซิลเลยค่ะ
โห แล้วพอย้ายไปยุโรปกับบาคึฟแบงค์ที่ตุรกี ห้า ปีเต็ม อันนี้คือตำนานบทใหม่เลยนะ สร้างชื่อกระหึ่มโลก พี พี ที วี ก็ทำสกู๊ปเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
แน่นอนค่ะ ยุคนั้นคือพีคมาก แล้วล่าสุดพอย้ายไปลีกอิตาลีกับอิโมโกวอลเล่ก็ยัง top form ไม่หยุด
ใช่ใช่ เห็นว่าปีแรกก็แชมป์เลย
ใช่ค่ะ ปีแรกก็พาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งอิตาเลียนซูเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลก แถมคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ เอ็ม วี พี ของลีกอิตาเลียนซีรีเอหนึ่งไปอีก
สุดยอดไปเลยอ่ะ
มันพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ นะคะ เพราะลีกบราซิล ตุรกี อิตาลี สไตล์การเล่นก็ต่างกัน ต้องมีแบบวอลเลย์บอล ไอ คิว หรือความเข้าใจเกมในระดับที่สูงมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ถึงจะทำได้แบบนี้
เก่งจริง แล้วเคล็ดลับมันคืออะไรอ่ะทำยังไงถึงยืนหนึ่งได้ขนาดนี้ แววๆมาว่านางศึกษาพวกนักกีฬาระดับโลกอย่างโรนัลโด ไมเคิลเฟลป์ส โยโควิชด้วยเหรอ เอาจริงดิ
เอาจริงค่ะ เขาศึกษาแล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองจริงจังมาก เรียกว่าเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเลย
เท่าที่รวบรวมข้อมูลมานะ มีหลายด้านเลยค่ะ ด้านแรกเรื่องอาหาร อันนี้คือเปลี่ยนหมดจดเลย
เปลี่ยนยังไงบ้างครับ
งดของที่คนส่วนใหญ่ติดกันเพียบเลย น้ำตาลขาว แป้งขาว ธัญพืชขัดสี นมวัว เนื้อแดง
โห เยอะนะนั่น
ใช่ค่ะ หันไปเน้นผลไม้ ลดผลิตภัณฑ์จากสัตว์ กินอาหารธรรมชาติ ไม่แปรรูปให้มากที่สุด มีข้อมูลจาก Blockdit บอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากหนังสือของโยโควิชเรื่องการแพ้กลูเตนด้วยนะ
อ๋อ ที่ดัง ๆ เรื่องนั้น
ใช่ค่ะ ผลคือมันช่วยลดการอักเสบในร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้นชัดเจนเลยค่ะ
สุดยอด แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ เรื่องการนอน อันนี้ให้ความสำคัญสุดๆ ใช้ Sleep Tracker ติดตามคุณภาพการนอนละเอียดเลยค่ะ
Sleek Tracker มันคืออะไรอ่ะ
เป็นอุปกรณ์ติดตามการนอนค่ะ ดูหมดเลยทั้งการฟื้นตัว Recovery อุณหภูมิร่างกาย การเต้นของหัวใจ คือดูละเอียดว่านอนหลับลึกแค่ไหนฟื้นฟูได้ดีหรือเปล่า
โห ละเอียดมากเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลย
ไอเดียนี้เห็นว่าได้มาจากพวกนักกีฬา เอ็น บี เอ หรือดาราฮอลลีวูดที่เขาเป๊ะเรื่องนี้มาก ๆ ค่ะ
อืมอืมแล้วเรื่องใจล่ะ
เรื่องจิตใจ อันนี้ก็น่าสนใจมาก ฝึกสมาธิ meditation กับโยคะ โยคะ เป็นประจำเพื่อให้แกร่งทั้งกายและใจ
สำคัญมากเลยนะเรื่องนี้
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญจริง ๆ นะ กาบี้เคยให้สัมภาษณ์เตือนนักกีฬารุ่นน้องด้วยซ้ำว่าอย่าโฟกัสแต่ร่างกายจนลืมดูแลใจตัวเอง ตัวเขาเองก็เปิดเผยแบบไม่ปิดบังเลยว่าทำ therapy
Therapy เลยเหรอ
ใช่ค่ะ หรือเข้ารับการบำบัดทั้งจิตใจ เพื่อรับมือกับความกดดันมหาศาลค่ะ
กล้ามากเลยนะที่เปิดเผยเรื่องนี้
และสุดท้าย เรื่องการเรียนรู้ อันเนี้ย basic แต่สำคัญ คือดูวอลเลย์บอลเยอะมากค่ะ ทั้งทีมชายทีมหญิง เพื่อศึกษาเกม เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
โห ฟังแล้วขนลุก คือมันละเอียดทุกมิติเลยอะไม่ใช่แค่ซ้อมหนักในสนาม แต่นอกสนามนี่เป๊ะยิ่งกว่า นี่แหละคือคำว่า professional ของจริง สร้างตัวเองขึ้นมาด้วยวินัยล้วนๆเลยนะเนี่ย ไม่ใช่แค่เก่งในสนามเนี่ย แต่ความเป็นผู้นำก็สุดยอด ได้เป็นกัปตันทีมชาติบราซิลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ เร็วเหมือนกันนะ
แล้วเรื่องนี้คือพีคจริง สร้างประวัติศาสตร์เป็นกัปตันทีมชาวต่างชาติคนแรกของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างวาคิฟแบงก์สโมสรตุรกีที่ขึ้นชื่อเรื่องความเก่งและความเขี้ยวเนี่ยนะทำได้ไงอะ
น่าสนใจมากค่ะเรื่องนี้ จากข้อมูลที่เจอในพวกคอมเมนต์แฟน ๆ หรือบทวิเคราะห์ เขาบอกว่าสไตล์ความเป็นผู้นำของกาบี้ ไม่ใช่แบบตะโกนสั่งหรือดุดัน
อ้าว แล้วเป็นแบบไหนอะ
แต่เป็นการนำด้วยการเป็นแบบอย่างค่ะ lead by example คือทำให้ดูทั้งเรื่องวินัยนอกสนาม การดูแลตัวเอง การซ้อม แล้วก็เน้นการสื่อสารในทีม
อืมอืมอืม
พยายามกระตุ้นให้คนอื่น กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าเล่น เชื่อมั่นในทีมเวิร์กมากกว่าจะพึ่งแค่คนใดคนหนึ่งค่ะ เป็นสไตล์ที่สร้างความเชื่อมั่นจากภายในมากกว่า
อ๋อ เป็นผู้นำสไตล์แบบสร้างแรงบันดาลใจทำให้คนอื่นอยากทำตามว่างั้นเถอะ เท่ไปอีกแบบ แล้วแล้วแล้วทำไมแฟนชาวไทยถึงรัก ถึงคลั่งกาบีเบอร์นี้ครับ นอกจากฝีมือระดับเทพแล้วมีอะไรอีก
อืม
ที่เห็นเห็นคือความเท่ความแข็งแกร่งในสนามนี่แหละ สาวๆกรี๊ดสลบ ดูมั่นใจเด็ดขาด แถมเตะบอลเก่งอีก เคยเห็นคลิปเดาะบอลใน TikTok คือแบบเทพ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่คิดว่าสิ่งที่ซื้อใจแฟน ๆ ชาวไทยได้มากที่สุด น่าจะเป็นความเป็นกันเอง ความน่ารัก ความ friendly ของเขานะคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
สังเกตจากคลิปหรือรูปตามโซเชียลต่างๆ จะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักกับนักกีฬาไทยเราตลอด ถ่ายรูปเล่นกัน แซวกันใน ไอ จี Story ดูสนิทสนมกันจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลย ดูจากคลิปช่องต้องพัฒนีใน YouTube ก็มีช็อตที่กาบี้ยิ้มแย้มทักทายแฟนคลับตลอดเวลา แบบไม่ถือตัวเลย น่ารักมาก
ใช่ค่ะ ดูเข้าถึงง่าย
แล้วยังมีคลิปที่นางพยายามหัดพูดภาษาไทย ทักทายแฟนๆ อีกนะ อย่างคลิปไวรัลใน TikTok ที่พูดขอบคุณค่ะ แล้วปิดท้ายด้วยรักนะคะไทยแลนด์ โอ้ย ใจบางไปหมดแล้ว
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ คือ การที่เขาแสดงออกถึงความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อประเทศไทยและแฟน ๆ อย่างจริงใจและสม่ำเสมอ
อืม อันนี้สำคัญ
คำพูดแต่ละอย่างที่ออกมาจากบทสัมภาษณ์ต่างๆ มันสัมผัสได้เลยค่ะ เช่น มาที่นี่ทีไรรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย หรือรักเมืองไทยมากๆ
โห พูดงี้เลย
ใช่ค่ะ หรือการที่เขาบอกว่าเสียงเชียร์ของแฟนๆ ชาวไทยให้พลังงานที่ดีมากๆ มันไม่ใช่แค่คำพูดผ่านๆ แต่มันคือสิ่งที่สร้างความผูกพันทางใจได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
จริง ล่าสุดตอนให้สัมภาษณ์เรื่องไทยจะได้จัดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เธอยังบอกเลยว่าซาบซึ้งกับความรักและเสียงเชียร์จากแฟนไทยมาก ไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหนมาก่อนในชีวิต
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วบอกว่าหวังว่าจะมาคว้าแชมป์ที่นี่ให้ได้ โอ้ย ฟังแล้วแบบกัปตันครับ ผมเชียร์สุดใจ อยากให้ได้แชมป์ที่ไทยจริง ๆ เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แฟนๆ ก็คงรู้สึกเหมือนกัน